สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Hererm Gaming นะครับ และนี่ไม่ใช่คลิปแบบปกติที่ผมจะทำ แต่เนื่องจากได้รับโอกาสมาแล้วนะครับ จะไม่ทำก็คงไม่ได้ ข้อมูลเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง ที่ทุกท่านจะได้รับจากนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ผมได้รับมาจากการไปร่วมงาน Battlefield Virtual Pre-Review Event นะครับ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา ต้องขอขอบคุณ DICE และ EA มาก ๆ ที่ให้โอกาสยูทูบเบอร์ผู้ติดตามไม่ถึง ห้าหมื่น อย่างผมนะครับ หรืออาจจะเกินแล้วก็ได้ ในวันที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็เราดูกันดีๆ เอาล่ะครับ ผมจะถือว่าทุกท่านได้ชม Battlefield สองพันสี่สิบสอง Review Trailer ไปแล้ว ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Battlefield ภาคใหม่นี้จะใช้ชื่อว่า Battlefield สองพันสี่สิบสอง ซึ่ง setting อยู่ในปี สองพันสี่สิบสอง ครับ ก็ค่อนข้าง obvious ตามชื่อเกมนะครับ เกมจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ และจะวางจำหน่ายบน พี ซี ผ่าน Origin Steam Epic Game Store และสำหรับเครื่องคอนโซลนะครับ PlayStation ไฟว์ Xbox Series เอ็กซ์ เอส PlayStation โฟร์ และ Xbox One ครับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง เป็นเกม Battlefield Gen ใหม่ที่ใช้ขุมพลังเทคโนโลยีสุด Cutting Edge โดยผู้เล่นจะได้รับประสบการณ์ All Out War ในยุคอนาคตอันใกล้ โดยเกมนี้จะรวมจุดเด่นของแฟรนไชส์ Battlefield เอาไว้นะครับ รวมถึงระบบ Destruction ก็ยังมีอยู่ในภาคนี้ครับ โดย Battlefield สองพันสี่สิบสอง จะรองรับผู้เล่นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนบนคอนโซลรุ่นล่าสุดและ พี ซี นะครับ Battlefield ภาคนี้จะมี Real Time Event เกิดขึ้นในขณะเล่นนะครับ และมันสามารถเปลี่ยนแปลงสมรภูมิและยุทธวิธีที่ผู้เล่นกำลังเล่นอยู่ได้ ทั้งยังมีอาวุธใหม่ๆ พาหนะและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยให้อิสระกับผู้เล่นในการวางแผนและสร้างสุดยอด Only in Battlefield Moment ได้นั่นเอง ในส่วนของ setting โลกของ Battlefield ภาคนี้นะครับ ในปี สองพันสี่สิบสอง นะครับ โลกในตอนนี้อยู่ใกล้ความพังพินาศเข้าไปเต็มทีนะครับ ทั้งสภาวะขาดอาหาร พลังงานและน้ำสะอาดนะครับทำให้บางประเทศกลายเป็นรัฐล้มเหลวครับ ก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ผู้อพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินะครับ โดยคนเหล่านี้จะถูกเรียกว่า non-patriot หรือ no-pat นั่นเองครับ พวกเขาเป็นครอบครัว ชาวนา วิศวกร หรือแม้กระทั่งทหารนะครับ ซึ่งท่ามกลางวิกฤตนี้สหรัฐอเมริกาและรัสเซียได้นำโลกเข้าสู่สงครามเต็มตัว โดยมี Specialist ของ No-Pat นะครับเข้าร่วมทั้งสองฝ่าย สงครามนี้นะครับไม่ใช่การรบเพื่อชาติใดชาติหนึ่ง แต่เป็นการรบเพื่อให้ No-Pat ได้มีอนาคตต่อไปในโลกใบใหม่นี้นะครับ โดย BF สองพันสี่สิบสอง นะครับ จะมีฟีเจอร์หลักแบ่งเป็น สาม หมวดหมู่สำหรับออนไลน์ multiplayer นะครับ หนึ่ง คือ All Out Warfare นะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรมากเป็นหมวดหมู่หลัก และเป็น gen ใหม่ของโหมด Conquest และ Breakthrough ซึ่งเป็นโหมดที่แฟนๆ ชื่นชอบมากๆ นะครับ โดยจะมีแผนที่ที่ใหญ่ที่สุดในแฟรนไชส์ Battlefield และจะเป็นครั้งแรกที่มีผู้เล่นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มีระบบ Dynamic Weather และสภาพแวดล้อมที่อันตรายอย่างมากนะครับ สอง ครับ Hazard Zone เนี่ยเป็นของใหม่ โดย detail ก็คือมีความเสี่ยงสูง เน้นการทำงานเป็น squad ซึ่ง DICE เนี่ยพยายามทำให้ต่างจาก All Out Warfare เช่นพวก Conquest หรือ Breakthrough นะครับ อีกทั้งภายในงานเนี่ย DICE ยังพูดถึง สอง ครั้งว่า มันไม่ใช่ Battle Royale ครับ สาม ครับ To be announced ในหมวดหมู่ที่ สาม นี้นะครับ ถูกพัฒนาโดย DICE แอล เอ ซึ่งเป็นรูปแบบการเล่นแบบใหม่ของแฟรนไชส์นะครับ จะเป็นประสบการณ์ที่เหมือน Love Letter สู่แฟนๆ Battlefield ซึ่งยังไม่เปิดเผยอะไรทั้งนั้นครับ และแฟนๆ Battlefield สามารถติดตามต่อได้ภายในงาน EA Play Live วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ เรื่องแผนที่แผนที่ใน Battlefield สองพันสี่สิบสอง เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อ Battlefield Gen ใหม่ โดยผู้เล่นจะมีอิสระภายในแผนที่นั้นๆมากกว่าที่เคยนะครับ ในโหมด Conquest และ Breakthrough เนี่ยจะรองรับผู้เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนในคอนโซลรุ่นล่าสุดและ พี ซี นะครับ ส่วน PlayStation โฟร์ และ Xbox One แผนที่จะถูกปรับให้รองรับผู้เล่น หกสิบสี่ คนครับ ในวันวางจำหน่ายเกมจะมีแผนที่ เจ็ด แผนที่สำหรับผู้เล่นนะครับ แผนที่แรกก็คือ Kaleidoscope นะครับ เซตอยู่ในซอกโดเกาหลีใต้ครับผม โดยเป็นการรบเพื่อเข้าควบคุมศูนย์เผยแพร่ข้อมูลเท็จพลังงานควอนตัมนะครับ เหตุจากมีการขู่ว่าจะโจมตีเครือข่ายทั่วโลกนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ที่คุณเห็นใน trailer นะครับ ว่าโดนทอร์นาโดถล่มนั่นแหละ แผนที่ที่สองครับ Manifest ครับ เซตอยู่ในเกาะบรานี หรือปูลาวบรานีประเทศสิงคโปร์ โดยจะเป็นการรบที่ส่งผลในแง่ร้ายต่อเส้นทางเสบียงของสหรัฐ แผนที่ที่สามครับ Orbital เซตอยู่ในโคโร เฟรนช์เกียนาจังหวัดพ้นทะเลของฝรั่งเศสนะครับ โดยที่เนี่ยตั้งอยู่บนชายฝั่งทางเหนือของทวีปอเมริกาใต้ เป็นการรบกันที่ฐานปล่อยจรวดที่ยังคงเป็นข้อพิพาทครับ เป็นการรบที่ต้องแข่งกับเวลานั่นเอง แผนที่ที่สี่ครับ Discard เซตอยู่ในเมืองอลัง ประเทศอินเดีย ที่นี่คุณจะได้เห็นสุสานเรือที่กำลังเข้าสู่ความพินาศกว่าเดิมนะครับ เพราะทั้งสองฝั่งกำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาวุธนิวเคลียร์ที่อยู่นอกการควบคุมนะครับ แผนที่ที่ห้า Renewal เซตอยู่ในทะเลทรายตะวันออกประเทศอียิปต์ผู้เล่นจะได้สู้เพื่ออภิมหาศูนย์กลางเทคโนโลยีการเกษตรบนทะเลทรายอียิปต์ แผนที่ที่หก Hourglass เซตอยู่ในกรุงโดฮา เมืองหลวงของประเทศกาตาร์ เมืองที่ถูกถาถมไปด้วยทราย และคอนวอยขนส่งที่สาบสูญเป็นเหตุให้เมืองแตกออกเป็นเสี่ยงๆ แผนที่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ Breakaway เซตอยู่ใน Queen Maud Land แอนตาร์กติกา เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงน้ำมันและก๊าซที่ผลักดันให้เหล่าทหารต้องห้ำหั่นกันบนผืนน้ำแข็งครับ โดยแผนที่นี้นับว่าเป็นแผนที่ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกม Battlefield เคยถูกสร้างมาครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณเคยเล่นเอลอาราเมนใน Battlefield ภาค หนึ่งเก้าสี่สอง แล้วแล้วก็ map นี้ใหญ่กว่านั้นเยอะครับ มาในส่วนของ Specialist ครับ ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็น Specialist ของกลุ่ม NOPAT ซึ่งเป็นรูปแบบของทหารที่ผู้เล่นสามารถเล่นได้ ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่สำหรับแฟรนไชส์นี้นะครับ โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก สี่ คลาสหลักของ Battlefield เหล่า Specialist เนี่ยจะมี trait และอุปกรณ์จำเพาะของตัวเองนะครับ และมี loadout ที่สามารถปรับแต่งเองได้อย่างอิสระนะครับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง จะมี สิบ Specialist ในวันวางจำหน่าย โดยนี่คือ สี่ Specialist แรกที่จะเปิดตัวนะครับ หนึ่ง ครับ Vikas Casper Wandale เกิดที่แอฟริกาใต้ คลาส Recon อุปกรณ์พิเศษ โอ วี พี โดรนสอดแนมครับ trait คือสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ คนที่สองครับ เว็บสเตอร์แมคเค เกิดที่แคนาดา คลาสเป็น Assault อุปกรณ์พิเศษ Grappling Hook สามารถใช้ปีนป่ายหรือโหนได้ครับ trait คือความว่องไว สาม Maria Frag เกิดที่เยอรมนี คลาสเป็น Support ครับ อุปกรณ์พิเศษคือ เอส ยี่สิบเอ็ด Silent Pistol trait คือศัลยแพทย์ภาคสนามนั่นเอง สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอีกครั้งครับ พลียพลีพลีอ่านยังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าบอริส กุสคอฟสกี้ครับ เกิดที่รัสเซีย คลาสเป็น Engineer อุปกรณ์พิเศษคือ เอส จี สามสิบหก Sentry Gun มี trait คือเป็นผู้ควบคุม Sentry ทางด้านอาวุธและพาหนะครับ ด้วยการที่setting อยู่ในปี สองพันสี่สิบสอง เนี่ยทำให้เหล่าเทคโนโลยีสุดล้ำเนี่ยสามารถกลับมาสู่เกมนี้ได้ และยังสามารถเพิ่มระบบที่จะช่วยทำให้ Quality of Life ของผู้เล่นเนี่ยดีขึ้น ด้วยระบบ Plus System ระบบ Plus System ทำให้ผู้เล่นสามารถปรับแต่งอาวุธของตัวเองได้ขณะที่ยังอยู่ในสนามรบครับ เพื่อปรับอาวุธให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆได้ เช่นเปลี่ยน scope เป็นต้น โดยส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยชอบระบบนี้มากนัก แต่ก็ต้องรอดูไปก่อนครับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ยังมีพาหนะมากมายที่สามารถถูกเรียกได้โดยใช้แท็บเล็ตซึ่งผู้เล่นสามารถใช้เพื่อเรียกพาหนะภาคพื้นดินได้จากทุกแห่งบนแผนที่ พาหนะจะเพิ่มสมรรถนะอย่างมาก หากมีทีมควบคุมในทุกตำแหน่งครับ ตั้งแต่ตำแหน่งต่อต้านอากาศยาน ตำแหน่ง spotter จนถึงพลปืน ยิ่งมีผู้เล่นในพาหนะมากเท่าใด พาหนะก็จะยิ่งมีสมรรถภาพมากขึ้นนั่นเอง โดย Battlefield ภาคนี้ยังคงเป็นระบบ Live Service เช่นเดียวกับ Battlefield ห้า หลังจากเกมวางจำหน่าย Battlefield สองพันสี่สิบสอง จะมี Battle Pass สำหรับทุกซีซั่น ซึ่งจะมีทั้งฟรีและระดับพรีเมียม ในแต่ละซีซั่นจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ มากมายอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผู้เล่นได้มีสิ่งใหม่ๆ ได้ฟาดกันต่ออย่างแน่นอนครับ โดยในปีแรกจะมีทั้งหมด สี่ ซีซั่น ซึ่งมาพร้อม สี่ Battle Pass และ สี่ Specialist ใหม่พร้อมแผนที่และคอนเทนต์สดใหม่อีกมากมายครับ เอาละครับอย่าเพิ่งเบื่อครับยังมีต่ออีกทนฟังกันหน่อยนะ ภายในงาน EA Play Live สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมจะมีการเปิดเผย Battlefield สองพันสี่สิบสอง Multiplayer Experience ครั้งที่ สอง ซึ่งสร้างโดย DICE แอล เอ และจะเป็นจดหมายรักให้กับแฟนๆ Battlefield Hazard Zone จะเป็นของใหม่ เสี่ยงสูง เน้นการเล่นเป็น squad และมันไม่ใช่ Battle Royale ก็ในไฟล์ที่ DICE ส่งมาให้ผมเขาเขียนเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ Open Beta นะครับ จะเปิดสำหรับผู้เล่นที่ Pre-order Battlefield สองพันสี่สิบสอง เท่านั้นครับผม ส่วนนี้คือภาพน้ำจิ้มจากการ dogfight ของ เอฟ สามสิบห้า และ ซู ห้าสิบเจ็ด ในเกาหลี เรื่องงานภาพนี้ DICE ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับบอกเลย สำหรับผู้เล่นที่ Pre-order นะครับ จะได้รับ Early Access พวงกุญแจติดปืน มิสเตอร์ Chompy มีดบาคู เอ ซี บี เก้าสิบ ในตำนานจากภาคก่อนๆ และ Landfall ซึ่งเป็นพื้นหลัง Player Card และ Tag O Card นั่นเอง โดย BF สองพันสี่สิบสอง จะแบ่งเป็น สาม Edition ครับผม จะมี Standard Edition Gold Edition และ Ultimate Edition Standard Edition จะราคา ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐบน Xbox One PlayStation โฟร์ และ พี ซี ครับ และจะราคา หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐบน Xbox Series X S และ PlayStation ไฟว์ ส่วน Gold Edition จะราคา แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐบน พี ซี และ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐบนคอนโซลนะครับ Ultimate Edition จะราคา หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐบน พี ซี และ หนึ่งร้อย สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐบนคอนโซลครับผมแหมพอพูดเรื่องตัวเลขนี่ผมไปไม่คล่องเลยครับสำหรับ EA Play และ EA Play Pro นะครับ ผู้สมัคร EA Play Pro จะสามารถเล่น Battlefield สองพันสี่สิบสอง ได้ในระดับ Ultimate Edition ส่วน EA Play ระดับปกติจะได้ Early Access และทดลองเล่น สิบ ชั่วโมงในวันที่ สิบห้า ตุลาคม และล็อกอินทุกเดือนเพื่อได้รับสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการสั่งซื้อล่วงหน้า และสามารถเข้าถึงซีรีส์ Battlefield ได้อย่างไม่จำกัดครับผม มาถึงในส่วนที่ได้รับอนุญาตนะครับผมภายในงานมีการ คิว แอนด์ เอ ซึ่งผมจะนำหัวข้อที่คุณอาจจะสนใจ และเป็นหัวข้อที่ผมจดทันนะครับคำถามสามารถขี่ตุ๊กตุ๊กหนีทอร์นาโดได้ไหม DICE ตอบว่าได้ครับ ในโหมด เอ ไอ นั้น เอ ไอ จะมีส่วนยังไงในการเล่นแบบ All Out War คำตอบก็คือสามารถเข้า squad กับ เอ ไอ ได้ในโหมด เอ ไอ เพื่อเป็นการวอร์มก่อนไปเล่น พี วี พี Server คำถามต่อมาจะมี Story Mode หรือเปล่าคำตอบคือไม่มีครับ แต่จะมีโหมดสู้กับ เอ ไอ รวมถึงเกมจะเต็มไปด้วย lore ให้เราได้สืบค้นกันเอง และมาถึงข้อที่ทุกคนสงสัยกันครับ เกี่ยวกับการโกงเกม คำถามก็คือสงสัยเกี่ยวกับการจัดการ Anti-Cheat System ซึ่งข้อนี้นะครับ DICE ได้ตอบว่าเรามีโปรแกรมใน EA ที่ได้เข้าร่วมเพื่อ Battlefield สองพันสี่สิบสอง แต่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับผม ส่วนตัวผมค่อนข้างจะโอเคกับสิ่งที่ผมได้เห็นในระดับหนึ่งเลยนะครับ เกมจะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และสำหรับท่านที่ติดใจนะครับ อย่าลืมกด subscribe like แชร์คลิปของผมนะครับ channel ของผมเป็น channel เล่นเกมที่เน้นไปทางตลกฝืดๆ funny moment แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ